สวัสดีค่ะ vlog หนึ่งวันออกไปกินข้าวที่บ้านเพื่อนแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะออกเดินทางได้เลยค่ะ ก่อนที่จะออกเดินทางก็โชว์สเต็ปนิดนึงค่ะ พร้อมที่จะไปกันได้เลยค่ะเดินทางคนเดียวด้วยรถไฟฟ้ารับตัวเสร็จแล้วก็ขึ้นไปที่ชั้นสองค่ะ
ครั้งนี้อ้อมเดิน
รถไฟฟ้าก็มาแล้วค่ะ อยู่บนรถไฟก็ล็อกรถเหมือนเดิมเลยค่ะ อ้อมนัดเจอเพื่อนอยู่ที่เอ็มโคเทียเพื่อนคนนี้อ้อมรู้จักตั้งแต่ตอนเดินได้เดี๋ยวนี้เดินไม่ได้เขาก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับอ้อมค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็มาที่สวนเบญจสิรินะคะแล้วก็ย้ายตัวลงมาข้างล่าง แล้วก็ซื้อขนมมานั่งกินกันนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เมามอยกันไป เพราะว่าไม่ได้เจอกันตั้งแต่ตอนที่อ้อมผ่าตัดท้องเลยค่ะ ไม่ต้องมีอะไรพิเศษแค่ได้นัดเจอกัน
ค่ะ
ได้พูดคุย ได้หัวเราะแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ อันนี้อ้อมก็ย้ายตัวขึ้นรถเข็นค่ะ ที่จริงเพื่อนก็อยากจะช่วย แต่ว่าอ้อมอยากช่วยเหลือตัวเองค่ะ อ้อมก็มีนัดกับเพื่อนอีกคนนึงก็นางก็ไปส่งอ้อมเลยค่ะ เพราะว่าอ้อมไปเองไม่ได้ค่ะ ที่จริงอ้อมก็นั่งรถแท็กซี่ไปเองได้
ค่ะ
แต่ว่ารถมันติดมากนางก็เลยมาส่งค่ะ เพื่อนก็ลงมารับแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเพื่อนที่รู้จักกันมานานเหมือนกัน แล้วนางก็ say goodbye เสียดายมาก เพื่อนไม่ได้ขึ้นมากินข้าวด้วยกัน
เพื่อนก็ทำกับข้าวไปส่วนอ้อมเองก็อยากขึ้นไปเห็นวิวข้างบนว่าสวยมากแค่ไหนพอขึ้นไปอุ้ยสวยมากๆเลยตอนกลางวันถ้ากลางคืนคงสวยน่าดูเลย
ดูวิวเสร็จแล้วลงมากับข้าวเราก็เสร็จพอดีเลยค่ะ เมนูของเราก็คือขนมจีนน้ำยาโคราชนะคะ เพื่อนทำอร่อยมากชมไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนไม่เรียกไปกินข้าวอีกเอ้ยพูดเล่นขนมจีนอร่อยจริงๆพักหนึ่งแฟนของเพื่อนก็มาอาชนแก้วส่วนอ้อมก็กินน้ำเปล่าการันตีความอร่อยฟังได้เลยจ้า
ต้องค่ะ กินข้าวสัก
อร่อย
น่าอร่อย เผ็ดไหม spicy
Not really bad.
ทุกคนก็นั่งกินเบียร์กันหมดเลย เพื่อนก็เลยเอาเหล้าขวดนี้มาให้รสชาติมันก็ออกคล้ายๆ บี ห้าสิบสอง มันก็เมาได้เหมือนกันก็ขอบคุณวันนั้นนะคะ ที่พามากินข้าวด้วยอ้อมก็กลับแท็กซี่อย่างปลอดภัยค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย